รักลูกให้ถูกทาง
สวัสดีค่ะ วันนี้ดร.บุญอยู่ขอพรประเสริฐ จะพูดให้เราฟังว่าคุณพ่อคุณแม่ควรจะรู้ทันในเรื่องของการที่ต้องเข้าไปดูควบคุมลานเบียร์และลานเบียร์ที่ไม่ได้เป็นการควบคุมจะมีผลกระทบอะไรต่อลูกหลานของพวกเราค่ะ
พอถึงช่วงหน้าหนาวก็จะมีปรากฏการณ์ที่เรียกว่าเป็นลานเบียร์เกิดขึ้นนะครับ นะซึ่ง ก่อนนั้นเนี่ย ก็ไม่ได้มีกฎหมายควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์บังคับก็จะมีการ ขายกันเยอะมาก นะภายหลังแม้มีกฎหมายควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์บังคับไว้แต่ว่า ก็มีการเลี่ยงนะครับ ใช้ เป็นการออกใบอนุญาตชั่วคราวนะก็ขายได้แต่ว่าโดยข้อเท็จจริงส่วนใหญ่ก็จะปรากฏว่าลานเบียร์ ในลานเบียร์มักจะมีการกระตุ้นนะให้มีการดื่ม เยอะขึ้นนะเช่นมี ลดแลกแจกแถมมีการเล่นเกมหรือว่ามีสาวเชียร์เบียร์ นะมีสื่อต่างๆมาประกอบทำให้ คนที่ไปบริโภคมากขึ้น นะโดยเฉพาะอาจจะมีคอนเสิร์ตต่างๆซึ่งตรงนี้แหละครับอาจจะเป็นการชักนำวัยรุ่นนักดื่มหน้าใหม่ให้เข้าไปบริโภคมากขึ้น นะครับ ผู้เป็นพ่อแม่ก็ควรจะต้อง ระมัดระวังแล้วก็สอนลูกนะครับเพราะเรื่อง สิ่ง สถานที่เหล่านี้ก็เป็นสถานที่เขาเรียกว่าอโคจรนะครับนะก็อาจจะ เป็นสิ่งที่ทำให้เกิด เขาเรียกว่า เรื่องราวไม่ดีตามมานะครับเช่น เมาแล้วถ้าบางคนขับรถนะครับก็อาจจะมีปัญหาหรือว่าบางคนเมาก็อาจจะถูก ถ้าเป็นผู้หญิงก็อาจจะถูกพาไปไหนอันนี้ก็ อาจจะเกิดขึ้นได้ก็ต้องระมัดระวังเรื่องพวกนี้นะครับ
สังคมรอบๆการเติบโตของเด็กๆของเราเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลา สิ่งที่เป็นการเปลี่ยนแปลงในธุรกิจ ยิ่งทำให้การเปลี่ยนแปลงมีหลายรูปแบบมากขึ้นเร็วมากขึ้น รู้ทันยากมากขึ้น ทำให้เราหลงไปว่ามันปลอดภัยมากขึ้น คุณพ่อคุณแม่จึงควรที่จะทันกับสิ่งที่เกิดขึ้นรอบๆบ้านของเรา รอบๆโรงเรียนของลูกรอบๆชุมชนของเรา เพื่อให้เด็กเติบโตมาในทัศนคติที่ดีและเข้าใจว่า สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เป็นประโยชน์อะไรกับการใช้ชีวิตดีๆของเขาเลย พบกันใหม่คราวหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
รักลูกให้ถูกทาง